Fair lady, your chariot awaits.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk About Movie ช่องนี้มีหนังน่าสะสมให้นักสะสมทุกท่านที่คลิกเข้ามาชมรายการ และยังเป็นอีกทางเลือกที่จะให้ทุกท่านได้หาหนังดีๆมาไว้ในคอลเลกชันในคลิปนี้ ผมจะมาพูดถึงผลงานลำดับที่ 5 ของผู้กำกับเควนติน ทารันติโนและภาพยนตร์เรื่องนี้ ยังเป็นหนังในตระกูลของเกรนเฮาส์ด้วยครับ หนังตระกูลเกรนเฮาส์ก็คือหนังเกรด B ในยุคอดีต ที่เควนติน ทารันติโนได้ร่วมสร้างกับ โรเบิร์ต โรดริเกซผู้กำกับเพื่อนคู่หูคู่ซี้ของเควนติน แต่ของเควนติน ทารันติโนจะเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ Death Proof หรือ โชเฟอร์บากพญายม ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายในปี 2007 พร้อมกับ ภาพยนตร์อีกเรื่องก็คือ Planet Terror ครับ หรืออีสาวแข้งปืนกล หนังในตระกูลเกรนเฮาส์ครับ และนี่เป็นผลงานลำดับที่ 5 ของผู้กำกับเควนติน ทารันติโนในปี 2007 ครับ น่าสะสมครับแพ็กเกจหรือกล่องสวยงาม Death Proof เป็นเรื่องราวของสตันแมนไมค์ผู้คลั่งไคล้การขับขี่รถยานพาหนะ หรือรถมัสแตงคู่ใจ เพื่อที่จะไปบี้ ล่อลวงผู้หญิงสักคนเข้ามานั่งในรถ แล้วเขาจะต้องขับให้บี้บี้บี้แบบบี้แบบให้สยดสยอง ให้ผู้หญิงที่นั่งมาในรถนี้ตายไปเลยอะไรประมาณนี้ครับ คือสตันแมนไมค์เมื่อเขาเลิกเป็นสตันแมนแล้วเขาก็ใช้วิชาที่เขามีอย่างเช่นว่าการขับรถเร็วนี่เขาก็ ต้องล่อเหยื่อจากบาร์บาร์หนึ่งและเขาก็ใช้รถคู่ใจมหาภัยของเขาฆ่าคนเป็นว่าเล่นครับ นี่แหละครับ คือโชเฟอร์บากพญายม โชเฟอร์บากพญายมหรือสตันแมนไมค์รับบทโดยเคิร์กรัสเซลครับ เคิร์กรัสเซลนี่ก็เป็นนักแสดงที่ เควนติน ทารันติโน ชอบมาก เพราะว่าเควนตินเคยทำงานอยู่ร้านวิดีโอ เคยดูเคิร์กรัสเซลเขารับบทแสดงอะไรอย่างนี้ เพราะเควนตินเขาเป็นคนที่คลั่งไคล้หนังแอคชั่นที่ปน โหดๆมากๆเลือดสาดๆเขาก็เลยเลือกเคิร์กรัสเซลมารับบทเป็นสตันแมนไมค์ครับ ในภาพยนตร์เรื่อง Death Proof หรือโชเฟอร์บากพญายมในปี 2007 ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังรวบรวมนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ไว้หลายคนเลยครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ ยิ่งทำให้เห็นตัวตนของเควนติน ทารันติโนมาก โดยเฉพาะซีนที่เขาบรรจงเปิดตัว opening ขึ้นมาด้วยเพลงย้อนยุคในยุค 1970 หรือ 1975 แล้วก็ด้วยเท้าสวยๆของผู้หญิงสุดเซ็กซี่ครับ ที่มากับรถถือว่าโอเคเลยครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้สุดแนว และในส่วนของหนังตระกูลเกรนเฮาส์หรือ Death Proof นี่เป็นหนังที่เขาบูชาหนังเกรด B ครับ หนังเกรด B ในยุคที่เควนตินเคยทำงานร้านวิดีโอ แล้วก็จะย้อมสีประมาณ หนังเก่าเลยเป็นฟิล์มครับส่วนใหญ่เควนติน ทารันติโนจะใช้ฟิล์มถ่ายทำภาพยนตร์ เรื่องนี้ก็เช่นกันอารมณ์ของฟิล์มภาพยนตร์มันค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าดิจิตอลก็ดีไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่ว่าดิจิตอลก็ยังไม่มีอารมณ์บางอย่างที่คล้ายกับฟิล์มครับฟิล์มมันจะมีความขลังและความละเมียดละไมมากกว่าแล้วก็มีความเป็น ความละเอียดกว่าเพราะว่าฟิล์มเนี่ยถ้าเกิดว่าทำพลาดไปนิดเดียวนี่ก็คือโอ้โหเสียเงินเพิ่มอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นการสร้างภาพยนตร์ในอดีตมันค่อนข้างที่จะละเอียดยิบเลยครับเควนตินก็เลยต้องทำแบบนั้นฉากที่ เราจดจำและเราเห็นที่ ฉากที่เราเคยเห็นในหนังของเควนตินในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังคงความเป็นเควนตินไว้ได้อยู่ยังคงความเป็นนักเล่าเรื่องมือฉมังไว้ได้อยู่ครับแล้วก็ยังคงความเป็น เลือดสาดหรือโหดกระฉูดได้ครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงสำหรับท่านที่คลิกเข้ามาชมรายการอย่าลืมหามาไว้หามาดูหามาชม แล้วก็หามาสะสมกันนะครับสำหรับ Death Proof หรือผลงานลำดับที่ 5 ในปี 2007 ของผู้กำกับเควนติน ทารันติโนหรือชื่อไทยที่เรารู้จักกันโชเฟอร์บากพญายมภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยเคิร์ก รัสเซลในบทของสตันแมนไมโลกจิตมหาภัยรวมด้วยสาวๆสุดฮอตอย่างวาเนซ่า ฟอริสตา จอร์แดน ลัส โรสแมคโกเวน และโซอีเบลที่จะไม่พูดถึงอีกหนึ่งสาวสุดเซ็กซี่สุดฮอตนี่ก็คงไม่ได้ครับถือว่าเธอเป็นไอคอนและอยู่บนใบปิดของภาพยนตร์เรื่องนี้ไปแล้วนั่นคือแมรี่อลิซาเบธวินสตีและยังร่วมด้วยโรซาริโอ ดาวสันมีแต่สาวฮอตๆทั้งนั้นเลยนะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้สาวฮอตๆนี้จะมาเป็นเหยื่อให้กับสตันแมนไหม หรือจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอยังไงก็อย่าลืมหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาสะสมหรือมาชมมาดูกันในบ้านนะครับสำหรับ Death Proof หรือโชเฟอร์บากพญายมในปี 2007 และเป็นผลงานลำดับที่ 5 ของเควนติน ทารันติโนสำหรับท่านที่คลิกเข้ามาชมรายการแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดกระดิ่ง เพื่ออัปเดตข่าวสารของทาง Talk About Movie Channel ดูหนังฟังเพลงแล้วยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสดูหนังดูละครแล้วย้อนมองดูตัวเราเองสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
You really need to be sitting in my seat.
Talk About Movie by Samuel.